คุณผู้ชมครับมีการเปิดเผยจากทางศูนย์คุณธรรมนะครับว่าสังคมไทยของเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดคุณธรรมขั้นวิกฤตแล้วเห็นได้จากมีทั้งการปลอมแปลงเอกสารทุจริตแล้วก็ฉ้อโกงในหลายระดับครับ
เป็นเรื่องของการติดยาเสพติด
นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารศูนย์คุณธรรมและสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติสะท้อนปัญหาจากการทุจริตการสอบลักขโมยปลอมแปลงเอกสารโกงเงินเพื่อนและยักยอกทรัพย์สาเหตุจากค่านิยมฟุ้งเฟ้อและขาดการอบรมขณะเดียวกันกลุ่มผู้มีอิทธิพลหน่วยงานภาครัฐก็ได้หาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องผ่านการจัดซื้อจัดจ้างส่วนภาคธุรกิจก็ครอบงำการเมืองหลีกเลี่ยงภาษีขาดความซื่อตรงและรับผิดชอบต่อผู้บริโภคขณะที่ประชาชนก็มีแนวโน้มยอมรับการทุจริตที่ตนเองได้ประโยชน์ครับ
ในเรื่องของ การโกงข้อสอบการทุจริต ความรุนแรง ต่างๆทั้งหลายนะครับรวมทั้งการ การติดยาเสพติด ในเรื่องของการโกงข้อสอบการทุจริตการความรุนแรง ต่างๆทั้งหลายนะครับรวมทั้งการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ มีแม่ที่วัยเด็กเนี่ยค่อนข้างมากคนอยู่ในคุกจนล้นไปหมดอันนี้ก็เป็นตัวสะท้อน
ด้านศูนย์คุณธรรมจะจัดตั้งสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติกำหนดมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้บริหารส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนักการเมืองตลอดจนองค์กรธุรกิจคู่สัญญาพร้อมทั้งตั้งเป้าว่าปี 2558 สังคมไทยเป็นสังคมคุณธรรมเน้นที่ 8 กลุ่มค่ะไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นองค์กรภาครัฐเยาวชนศาสนาและชุมชนโดยที่จะนำร่องโมเดลคุณธรรมใน 4 จังหวัดแรกได้แก่จังหวัดพิจิตรพัทลุงบุรีรัมย์และที่จังหวัดราชบุรีค่ะ